ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยผมผมอยากจะเสนอข้อสุดท้าย
ครับ
ผมคิดว่าเราเราต้องคิดว่าสิ่งที่อเมริกาทำขณะนี้มันทำให้ World Trade Order มันมันมันปั่นป่วน
ปวนบท
ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยด้อยค่ามากเลยนะครับ ไม่มีใครให้ความสำคัญกับ
ใช่
ดับเบิลยู ที โอ ในขณะนี้ ผมผมคิดว่าเราคงจะชวนเราเราต้องชวนกันไหนๆเราจะเป็นศูนย์กลางของโลก แล้วก็ประเทศใหญ่ที่สุดของโลกจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ ผมว่าเราต้องสร้าง New World Trade Order ในเอเชียให้ได้ ระหว่างที่ทะเลาะกับเขาเนี่ย ผมว่าเราควรจะจัดประชุมปฏิญญาลับของเราอะในห้องเล็กๆ กินอาหารร่วมกัน
อืม
จีนอินเดียอาเซียน แล้วก็ตกแล้วก็บวกพันธมิตรอย่างเช่นบวกสามบวกหกที่ที่เขาชอบมาหาเราใช่ไหมครับ แล้วก็เจรจาให้ได้ว่าเราจะมี free trade zone ในเอเชียที่มีกฎเกณฑ์ของเราอย่างไร เพราะในอนาคตเราคือผู้นำเราต้องกำหนดกฎเกณฑ์ของเราแล้วให้เขามาง้อเราแทน แต่ผมคิดว่าเราควรจะรวมหัวกันเพื่อจัดตั้ง New World Trade Order โดยมีเอเชียเนี่ยเป็นผู้กำหนด
ถูกต้องแล้วอย่างที่อดีตนายกสิงคโปร์ลีเซียนลุงบอกเหมือนกับโลกต้องคิดใหม่ว่า the world minus one
ใช่ ใช่
the world minus one เราต้องคิดแล้วว่าเราต้องตัดโลกอเมริกาออกดูแล้วที่เหลือของโลกจะช่วยกันทำยังไงฮะ
ใช่ ใช่ แม้กระทั่งยอมให้สิงคโปร์เป็นผู้นำในเรื่องนี้ก็โอเคนะครับแต่หมายความว่าเราต้องต้องต้องมีหัวหอกในการเจรจาที่จะบอกว่าโอเคถ้ามันจะเป็นงี้ต่อไปเนี่ยมันคงอยู่ยากอะแล้วเราต้องสร้าง
อืม อืม
immunity ของเราเรามาตกลงกันไหมว่ากระบวนการโลกใหม่เรื่องการค้าเนี่ยโดยเฉพาะเอเชียเป็นหลักเนี่ยในเอเชียของเราเราจะมีหลักการอะไร